เอาเลยเริ่ม ครับมาต่อกันเลยครับ
นี่ก็เป็นพ่อพันธุ์ตัวที่สองครับเฮามีพ่อพันธุ์สองตัว อันนี้คือที่เราฟังว่านี่แหละคือทองรอครับทองรอ
ทองหล่อทองหล่อทองหล่อนี่เป็นลูกของตัวไหนครับ
ลูกของปังแปดริ้ว
ลูกปังแปดริ้ว
กับแม่น้ำหอม
กับแม่น้ำหอม
ครับถือว่าเป็นอ่าเป็นพ่อแม่เดียวกันเป็นน้องเป็นน้องชายของเจ้าสั้น
นะครับ น้องซ้ายของเจ้าสันนะครับผม
ครับ ครับ
นะครับ
อ่าเพิ่นเพิ่งอายุสิครบสามปี เพิ่งเพิ่งสามปี
สิครบสามปีแล้วนะครับเนาะ
ครับสามปีกับสองสามอาทิตย์อ่าอ่านั่นแหละ
ครับ ผสมจริงได้ไหมครับผสมจริง
ผสมผสมจริงแล้วผสมจริงอยู่ในคอกนี่ก็ผสมมีลูกแล้วหลายแล้วหลายตัวแล้วแต่ว่าลักผสมตั้งแต่อายุ
ครับผม ครับ
ตั้งแต่ <laughs> ยังบ่ถึงสองปีแต่ว่าช่วงนี้เริ่มเขาเริ่มให้ผสมที่ผสมใหม่ๆนี่ก็สามตัว
ครับผม อืมครับผม
ครับ หลังจากที่เพิ่นได้สามสามปีมานี่แหละ
เบอร์ท่านี่มีทายาทเนาะครับเนาะตอนนี้
มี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 หลายหลายหลายตัวจังหันก็แม่นหัน
อ๋อออกมาแล้วทายาทออกมาแล้ว อ๋อ
รอรวยนี่ก็แม่นรอใหญ่รอรวย
อ๋อครับผม
รอเหลา ครับ อ่า
อืม
รอเหลาก็รอเหลาตัวเดียวก็รอดี
น้องชายเจ้าสันนะครับ
ครับ
นี่ สูงประมาณเท่าไหร่ครับผม
อ่า ร้อยห้าสิบจดห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดห้าสิบหกห้าสิบเจ็ด
อ๋อครับ อ่าเรา
แต่ยัง
น้ำเชื่อนี่รีดป่ะครับ
ยังยังอายุบ่ทันได้ครับยังบ่ทันได้รีดเชื่อ
ยังไม่ทันรีดน้ำเชื่อเนาะ นะครับผม
ครับ อันนี้ก็น้องเหมัน เหเหมันนี่คือเป็นลูกของกองฟ้า
น้อง อ๋อ
กองฟ้าของของเสี่ยสมบัติ
ครับผม
เป็นหนุ่มหน่อยหนุ่มหน่อยอายุ
ผู้บ่าว
หนุ่มหน่อยอายุ
เป็นผู้บ่าวขึ้นไหม
เป็นผู้บ่าวขึ้นใหม่
โอ
อายุยี่สิบยี่สิบเดือน
้ นี่
อายุยี่สิบเอ็ดเดือนครับนี่
นี่
เป็นผู้บ่าว
นะครับ ชัดเจน
ครับครับ
สายเลือดชัดเจนนะครับอัตลักษณ์ก็ครบชัดเจนเลยครับ
ครับครับ
อัตลักษณ์ควายไทย
เอ่อตัวน่าสนใจ
ตาแต้มแก้มจ้ำ
ตัวตัวน่าสนใจที่สุดในคอกกลายเป็นตัวพุ่นครับ ตัวเมียนะครับตัวเมีย
อืมครับผม
นั่นคือน้องของขวัญ
น้องของขวัญ
ของขวัญเพิ่งอายุสองปีครับ
ครับ
อายุสองปีเป็นลูกของแม่คูณฟาโลคือแม่เพิ่นน่ะชื่อแม่คำคูณ
อืมครับ
เอาแบ่งไปฟาโลฟาร์ม
ครับผม
อ่าอันเก็บลูกเพิ่นไว้เป็นเพิ่นเกิดอยู่ในนี้เพิ่นเกิดในคอกเฮา
อืมครับผม
เพิ่นเพิ่งจะอายุสองปี
ครับ
นิดๆเพราะว่าเกิดวันที่ห้ากรกฎาค
ครับผม
มวันที่ห้ากรกฎาคมที่ผ่านมาได้สองปีแต่ตอนนี้เพิ่นสูงร้อยสี่สิบแปด ครับ
ตัวนี้ได้ฝึกโยงไปครับเนี่ย
ก็บ่บ่บ่ได้โยงบ่มีเวลาควายเบิดทุกตัวอยู่ในนี่บ่เฮาบ่บ่บ่ได้โยงดอกมีเสือกไว้ซื่อแต่ว่าก็บ่บ่ได้โยง
ไม่ได้ฝึกโยงเนาะครับเนาะ แต่ก็หูดีเนาะหูดีครับ
ครับ
ตัวนี้ซื้อหยังก่อนครับ
เหมัน
เหมันโอ้โห
เหมัน ละลูกมาลูกมา เอ๊ะเดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวลูกเดี๋ยว ไหนล่ะวินอยู่ไหนมานี่อ๋ออยู่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กึบกึบกึบ
เขาบิดจังน้อยบ่ครับ
โอเค โอเค มามา
ต่อเลยครับ ฟังทางนี้กำลังเห็นอย่างอยู่เนาะครับนี่
เฮ็ดกล้าพันหญ้าเพราะว่าเฮาปลูกแซมเฮาปลูกแซมที่เฮาปรับพื้นที่แล้วก็
อืม ครับผม
พอดีพายุเข้า
หญ้าเป็นหญ้าลูซี่บ่ครับ
หญ้าไอ้หญ้ามูลาโตสอง
ที่ปลูก หญ้ามูริโต
มูลาโตสอง
มูลาโต
ครับ
โอ้ครับ
ถ่ายถ่ายสวยๆนี่ เป็นนี่แหละสาวนางงาม
สาวนางงามประจำ
สาวนางงามประจำฟาร์มหูแหวงจักน้อยแม่เหยียบใบหูขาดน้อยหนึ่งเห็นว่าหูเนี่ยแหวงๆก็
อ๋อนั่น
แต่ว่าผู้ใดรักกันเอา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 ไปบ่ได้มีตำหนิ
ที่ตำนี้
ครับ ร้อยสี่สิบแปดอายุคนอายุสองปีก็ว่าสิรักษาไว้จนเล่าสูงฮอดร้อยห้าสิบยังสิผสมพ่อใดจังค่อยว่ากัน
อืมครับผม
ครับ อันนี้ก็น้องนิ่นน้องนิ่นกับลูกทรัพย์มงคล ผสมจริง ทรัพย์มงคลแต่กี้เพิ่นอยู่บลบือเดี๋ยวนี้เพิ่นทรัพย์มงคลน่าจะไปอยู่อุดรนะ ลุก
ครับ
น้องนิ่นลุกลุกลุก ลุกลุกลุก โอเค นี่เบื้องคนเกิดห่างกันห้าสิบมื้อ
อ๋อครับ
ห่างเกิดกันห่างกันห้าสิบมื้ออันนี้เกิดวันที่ ยี่สิบห้าสิงหา เมื่อนี้วันที่เท่าไหร่ เออยี่สิบห้าสิงหานี่ก็สิครบสองปีให้กันเลยนี่ก็ได้
มื้อนี้ยี่สิบเอ็ดสิงหา
อัน เอ่ออันนี้ไอ้เอ้ยนี่เกิดห้ากรกฎาเกิดห่างกันห้าสิบมื้อน่ะ
อืมครับผมแต่ว่าความแตกต่างก็แตกต่างกันหลาย
ครับ เบิ่งเห็นเฮาสิเห็นความแตกต่างกันหลาย
ครับ
จังเอื้อยนี่นี่สิเอื้อยนี่เกิด ตุลาเดือนตุลานี่สิครบสามปีนี่เพิ่งผสมไปอันนี้ลูกผสมจริง
อ๋อ
ลูกผสมจริงแม่ลุงท่องกับปังแปดริ้วติดแม่มาจากติดแม่มาจากแปดริ้วเลยตัวนี้
อืม ครับผม
ครับเป็นลูกของแม่ลุงทอง แม่ลุงทองเป็นแม่ของผู้พานครับ เจ้าผู้พานแต่ก่อนอยู่กับหมออัน เดี๋ยวนี้เพิ่นผู้พานน่าจะไปอยู่ราชบุรีแล้ว
อืมนี่ย้ายค่าย
ครับ
ย้ายค่าย
นี่ ลุงทองลุงทองเป็น ลุงทองเป็นลูกแม่เหรียญกับเงินอุทัยครับนะแม่พันธุ์เฮา
ขี่ควายเนี่ยครับขี่แล้วเสร็จจากนั้นเขาก็เก็บเป็นรอบเลยบ่ครับ
มันเก็บหน้าแล้งปีเทื่อเดียวเพราะว่ามันเดี๋ยวออกตากย่ำแล้งเฮาจังค่อย
อ๋อ
พี่น้องเกษตรกรเพิ่นมาเอาเพิ่นก็
อ๋อครับ
เอาไปใส่หน้าใส่หยังย่ำแล้งนะ
ครับ
ครับใส่แปลงหญ้าเฮานำ ที่เหลือก็มีเพิ่นมาแบ่งปันก็แบ่งกันไป
อืม อยู่ในโรงนี้มีจักตัวครับ ควาย
มันมาเป็นแม่ลูกกันหลายตัว
สิบเอ็ด
แต่ช่องช่องทั้งหมดของเขา เขามีแค่แปดช่องนะ
สิบเอ็ดตัวครับนี่
ครับเป็นคอกใหญ่สี่ช่องเป็นคอกน้อยสี่ช่อง
ครับผม
แปดช่องแต่ว่าเพิ่นมีลูกนำ
ในโรงนี้มีแบ่งบ่ครับผม
ก็ แบ่ง มันก็ต้องมาเบิ่ง
ต้องมาเมืองเอานะครับเนาะนะครับพี่น้องเกษตรกรผู้ที่หา
<laughs> ต้องมาเบิ่ง ครับ ครับ ครับ
อ่าควายสายเลือดชัดเจนไปเลี้ยงก็
คัน ครับ
เขามาเมืองอยู่คอกอยู่ฟาร์มกันแล้วกัน
ครับ
นะครับ เพราะว่าอยู่นี่เพิ่นอ่าสายเลือดชัดเจนแล้วก็ ให้มาเลือกเอาถูกต้องตาตัวใดก็เลือกเอานะครับ
นี่จังปินมุกเนี่ยผสม เพิ่งผสมไปผสมก้องฟ้าไป
สมก้องฟ้า
เพราะว่าเจ้าของเก่าเพิ่นคือเจ้าของปังแปดริ้วปรึกษากันว่าไอ้ ปิ้นมุกสิผสมผู้ใดเพิ่นว่าลองผสมก้องฟ้าก็จากเบิ่งคือกันก็เลยผสมก้องฟ้าไป
อืม นี่ก็คือการ
ครับ
เขาเรียกว่าศาสตร์และศิลป์ของเจ้าของ
ศาสตร์และศิลป์เพราะว่ามันเริ่มมาจาก
ครับ
จากแม่เขา
ครับ
จากยายเขา
ครับ
ยายเขาคือแม่เหรียญเนาะเดี๋ยวนี้แม่เหรียญอยู่เอ่อชัยยันฟาร์ม
อืม
เอ่อก็มาแม่ลุงทองลุงทองเป็นลูกเงินอุทัย อ่าตัวเพิ่นเองเพิ่นเป็นลูก ปังแปดริ้ว
อืมครับ
จังน้องเพิ่นนี่น้องน้องปินดาวนี่เป็นลูกดาวซีพีบัดนี้นี่เฮาผสมผสมได้น้องมา
อืมครับผม
อันนี้เป็นน้อง เป็นน้องผู้ผาผู้ผู้ผาอ้ายเพิ่นคือแทรกกลางกันระหว่างสองตัวนี่คือผู้ผาผู้ผาเฮาอ่าแบ่งปันไปปราจีนบุรี
ครับ อืมครับผม
เป็นตัวผู้เป็นตัวผู้อายุรุ่นราวคราวเดียวกันครับ
ครับ
เหมันนั่นแหละ
ครับ
ครับ
ในกรณีที่โยงสายสะพายกับสนเข้าเขานี่เขาสิสนประมาณจักปีดีครับ
เอ่อแปดเก้าเดือนเท่ากันเลยนี่อาทิตย์อาทิตย์หน้าเฮาเฮาสนแล้ว
อ๋ออาทิตย์หน้าก็สิสนเข้าแล้วนะครับเนาะ
ครับครับ เสร็จนี่มันสี่ตัวมันสิมีมันสิมีช่วงมันสิมีเวลาของเขา มันมีมันมีตารางของเขามีตารางตลอด
อ๋อครับ ครับผม
มีตารางปฏิบัติ อันนี้กับส่วนส่วนใหญ่ในนี่สิเป็นลูกเป็นลูกของเจ้าสัว
ต่อมา อ๋อลูกเจ้าสัวนะครับผม
ครับเป็นลูกเจ้าสัวเป็น
ซึ่งเกิดจากการผสมกิ่งเนาะครับเนาะ
ครับครับครับ
นี่นะครับ
เกิดผสมจริง
เกิดจากแม่สูงประมาณร้อยสี่สิบนะครับเนาะ
ร้อยสี่สิบกว่าๆทั้งนั้นแหละ
ร้อยสี่สิบขึ้นนะครับ
ครับ
นะ นี่ ผลงานของเจ้าสัวนะครับ
ครับ
ตัวนี้ได้จักเดือนแล้วครับ
อ่าควายชุดนี้จะประมาณสามเดือนกว่าสี่เดือนทั้งหมด
สามเดือนที่เขาสี่เดือนนะครับผม
ครับ ครับ
สูงคักนะครับผมสูง
<laughs>
โอ้โห
สูง
นี่ ชุดนี้เป็นชุดของเจ้าสัวนะครับ
ครับ
นี่ก็เจ้าสัว
เนี่ยลูกเจ้าสัวทั้งนั้นแหละ
นี่ก็เจ้าสัว
มาลูกอ่ะลุกลุกขึ้นลุกโชว์ตัวไหนลูกอ้าวเร็วเร็วอ่ะเร็วนั่น
นี่
อืมครับ
นี่ก็เจ้าสัว
ลูกสาวลูกชาย
ลูกสาวกับลูกชาย
ลูกชายลูกสาว
อันนี้ลูกชายนะครับ อันนี้ลูกสาว
นี่ก็ลูกสาวนี่นี่ลูกสาวนี่นี่แม่แม่เพิ่นเป็นแม่ดังนี่คือแม่หง
นี่แม่หง
ครับแม่หง
แม่หง
แม่หงนี่เป็นน้องแม่บางปะหันเป็นเออเป็นเป็นเป็นน้องแม่น้ำหอม
ครับ
เป็นลูกแม่บางปะหันของป้าแจ้วครับ
อืม
เป็นลูกบางแม่บางปะหันกับของป้าแจ้วเป็นลูกมนุษย์ไทย
ครับผม
แม่หง
สามเดือนที่เขาสี่เดือนนะครับ
สามเดือนครับ
มึงการส่งลูกเขานะครับผมมึงการส่งลูกนะครับ
น้อง น้องมรกต
น้องมรกต
ครับ
นะครับ
ลูกเจ้าสัวปกติเยาวชนเพิ่นสิออกมาอยู่ถนนสายกลางเด้พอดีแม่เพิ่นเฮ็ดก้านั่นอยู่เพิ่นเลยบ่ได้ออกมาเฮ็ดก้าหญ้าอยู่ก้าหญ้างาน
นี่แหละครับ แม่นี่แหละครับ
โอ้จำชื่อบ่ได้เด้อบัดนี้มันหลายแล้วเดี๋ยวเบิ่งซะก่อนเอ่ออันนั้นแก้ม
อืม น้องแก้ม
อ่ะพุ่นพุ่นอันพุ่นแม่แก้มเดี๋ยวแม่นี่เอ่อ
อ๋อแม่แก้ม กระดูกแข้งขาใหญ่ดีนะครับ
ครับครับ
กระดูกแข้งขาใหญ่ดี ตัวนี้ก็สามสี่เดือนคือกันเนาะครับเนาะ
นี่แหละ แม่นแม่นแม่นล็อตเดียวกันหมดจำคุยเจ้าของบ่ได้
ครับผม มาต่อกันเลยครับ
เออ
ลงนี้เลยครับผม ลงที่สองลงนี้ก็สิเป็นลงแม่ลูกคือกันเนาะครับ
เป็น แม่ลูกคือกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นแม่ลูกเกือบเบิดเลยล่ะเพราะว่าจริงๆเฮาก็บ่อยากให้เป็นแม่ลูกหรอกแต่ว่ามันไอ้มันหลายมันจักสิเอาไปใส่มันคอกมันจะแคบนิดนึงบางคอกก็จะแฉะๆจักหน่อย
ลงแม่ลูก ครับ
ครับ
ลงนี้ก็สิเป็นของเจ้าสัวคือกันแม่นบ่ครับ
เป็นบางส่วนของเจ้าสัวบางส่วนก็เป็นพ่อดังอ่าบางส่วนก็เป็นของพ่อดัง
ลูก นี่แหละครับ แม่ลูกตัวนี้แหละคู่นี้แหละ
เอ่อ แก้มลูกของแก้มมันบักลาลูกผู้ใดนี่ลูก
เขาสี่เกเด
บ่ได้ถือโพย
งามงาม เดี๋ยวต่อกันเลยก็ได้ครับ
ครับ
ต่อกันเลย นี่
นี่แม่ร้านพิจิตร
แม่ร้านพิจิตร
อืม เออร้านร้านร้านพิจิตรนี่ก็มาแต่พิจิตรนั่นแหละลูก <laughs> เออมาแต่พิจิตร
อืม ครับผม ลูกสาวหรือลูกชายครับ
น่าจะลูกน่าจะลูกชายนะ
ลูกชายเหรอครับ
เออน่าจะลูกชาย เด็กน้อยชุดนี้มันเกิดมาไล่ๆกันผม
ลูกชายนะครับมาจากพิจิตร
อืม แม่มาจากพิจิตรแต่มาเกิดอยู่ในนี่เบิดละ
ครับ
เกิดอยู่ในนี่เบิด
อันนี้จะเป็นลูกสาวนะครับ
ลูกสาวที่นี่ นี่แหละ ฮะ
ลูกสาวเลยครับคุณพ่อครับ
เออ
ต้องซ่องมือเอา
นี่แหละ
ลูกสาวนะครับลงนี่กับแบงค์เพื่อนเนาะครับเนาะ
แบ่งแบ่ง
แบงค์ครับ
อันนี้จังแม่นลูกสาวแก้วฟ้า
ลูกสาวแก้วฟ้าซึ่งเกิดจากการสมเทียมเนาะ
สมเทียมแม่เพิ่นเป็นมูลาเพิ่นก็เลยออกเป็นสีเป็นเอ่อสี
อืม เข้มเข้ม
เขาว่าเป็นสีเป็นสีนาคอืม เป็นสีนาคแล้วล่างคันล่างออกก็คือกันอ่าสีเออสีดำกับบ่ดำเลยเป็นสีนาค
อ๋อ สีดอนกับบ่ดอนสีดำกับบ่ดำ อ๋อเนื่องจากเขามีสายมูลาเขามาพอ
แม่แม่เพิ่นมีมูลา
ครับผม
ครับ
โอ้ เดี๋ยว
มันใหญ่มันใหญ่ ใหญ่ไปใหญ่มากเลยจำได้เป็นบางตัว
ครับ
อันนี้แม่พันทองอ่า
แม่พันทอง
พันทองเป็นลูกพันล้านอ่านั่นจะ
อุ้ย แม่พันทองนี่ใหญ่ครับ
ใหญ่ครับใหญ่
อุ้ย
เป็นลูกเป็นลูกพันล้านพันล้านนี่เป็นบ่แม่นเบิ่มพันล้านเด้พันล้านคือพันล้านมาชาฟาร์ม
ตันเลย โอ
ครั้บ
ครับผม
ครับเพิ่นเป็นเพิ่นเป็นควายเพิ่นควายมาจากอุทัย
สัดส่วน สัดส่วนนี่แบบ ว่ามันสิบยี่สิบสามสิบเลยครับ
โดยตรง <laughs> บัดนี้
ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบ
ครับนี่พานี้ไปได้ลูกไส้บัดนี้ได้ลูกไส้ได้ลูกไส้แก้วฟ้าน้องยอดเพชร
อืมลูกแก้วฟ้าพญาควายเผือก
ครับมันได้เป็นนี่ละได้ได้ได้ตัวแม่สามตัว
ครับผม
ได้ตัวผู้ตัวหนึ่ง
ครับ
ตัวแม่ก็เห็นเขาเกิดใหม่หันตัวหนึ่งเนาะแล้วก็ทัดมากกับใหญ่เพิ่นหันกับกับตัวกับตัวนาค
ครับ
แต่ว่าตัวผู้ได้ตัวนี้แหละตัวเดียว
ชุดนี้ปล่อยลงน้ำเวลาใดครับ
นี่แหละเดี๋ยวก็ปล่อยละครับเดี๋ยวก็ปล่อยอันนี้ก็อันนี้ดาวรวย
อ๋อครับ แม่ดาวรวย
ดาวรวยเป็นลูกดาวเหนือกับแม่บ้านๆแต่ว่าลูกไส้เพิ่นนี่รอรวยนี่เป็นลูกท้องรอรักผสมกัน
อืม อ๋อล็อกผสมนี่คือไอ้ผลงานของท้องรอเนาะ
นี่นี่ลูก ของผลงานของท้องรอ
ตัวแรกเหรอครับตัวแรก
บอแมนตัวแรกนะตัวแรกมันอาจจะเป็นรอใหญ่ เอ่อจะมีมันจะมีรอรอใหญ่รอใหญ่สิอยู่ขอกัน
อืม ครับผม
ครับมีรอใหญ่
นะครับ
รอรวยแล้วก็รอเหลา
ครับผม
เออไอ้ไอ้นี่เป็นรอรอรวยแม่ดาวรวย
ครับ
สิล่ะจะจำได้เป็น เป็นบางโต
ก็เต็มอิ่มไปครับท่านผู้ชมครับ ก็สุดท้ายนะครับท้ายคลิปเอ่อมีหยังฝากเกษตรกรบ่ครับในเรื่องการพัฒนาควายครับ
ก็ค่อยๆเฮ็ดไป ตอนนี้กระแสกระแสมันมันราคาควายมันไปไปไปแห้ง
ครับ
อย่าอย่าตามกระแสหลายเฮาเฮาเอาหลักการเฮาเอาเฮาเอาเราก่อพันธุกรรมครับ
ครับ
มันยังพอมีแบ่งปัน มันบ่จำเป็นต้องไปไปแพงหยังมหาศาลหรอก
ครับผม
ครับผมก็ค่อยๆเลี้ยงไปมันก็แพร่ไว้ของเฮานี่เริ่มต้นจากบ่กี่ผมเลี้ยงเอาไปซื้อลูกแอร์เพิ่นมาเด้ ยานมมาบ่กี่โตอ่า
อืมครับ ครับ ครับ
นี่เลี้ยงอยู่สี่ปีเขานี่มันก็หกสิบเจ็ดสิบไปแล้วตั้งแต่ตั้งแต่ขายไปนี่ก็คันบ่ขายมันเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าแล้ว
ครับผม
อันนี้มันก็เฮาการบริหารจัดการฟาร์มก็เฮ็ดตามกำลังของเฮา
ครับ
อ่ามีการวางแผนจัดการให้ดี
ครับ
เอ่อเอ่อคันมีพ่อพันธุ์ใกล้เคียงก็ไปผสมกับพ่อพันธุ์ตัวจริงคันบ่มีก็ใส่ของเฮานี่มันสิค่อนข้างจะมีต้นทุนสูงนิดนึงก็คือเฮาเหนี่ยวนำพันธุกรรมเฮาเหนี่ยวนำฮอร์โมนที่บอกให้ฟังเนี่ยเราเหนี่ยวนำการเป็นสัตว์
อืม ครับ
มันบริหารจัดการง่ายกับกับฟาร์มที่มีแม่พันธุ์จำนวนมาก
อืมครับผม
เพราะว่ามันสิผสมไปพร้อมๆกันจัดการไปพร้อมๆกัน
ครับ เวลาคลอดก็คลอดพร้อมกัน
คลอดก็คลอดพร้อมกันถ้ามีตัวใดล้มเหลวมันก็ใส่เฮาก็ใส่พ่อพันธุ์เฮา
ครับ
ปิดปิดเกมไปฉะนั้นแม่พันธุ์เฮาอยู่นี่สามสิบกว่าตัวท้องหมดยกเว้น ยกเว้นสองแม่ที่หาแต่ออกได้
ครับผม
อาทิตย์หนึงจังซี่แหละครับครับ
นะครับ
ครับ เป็นกำลังใจกันครับผมครับ
ครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับทางช่องเพิ่มศักดิ์ ชาแนล เองก็ขอขอบคุณขอบคุณทางอ่าฟาร์มดี
ฟาร์มควายดี
ฟาร์มควายดีนะครับผมที่ให้โอกาสช่องน้อยๆจังผมนะครับ มาถ่ายให้พี่ให้น้องมึงนะครับผม
ครับ
ก็ขอบคุณหลายๆครับ
ครับครับอาจจะไปตัดต่อเอา
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับผม